พูดถึงคำว่ารวย นี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนปรารถนาค่ะ เป้าหมายทางการเงินของหลายๆคนก็คือมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตโดยที่ไม่ลำบาก สามารถเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักได้ ความมั่งคั่งทางด้านการเงินจึงเป็นสิ่งที่หลายๆคนมุ่งเป้าที่จะทำงานเพื่อให้ไปถึงจุดจุดนั้นค่ะ แต่การที่บางคนจะขยันเพียงอย่างเดียว นั่นไม่ได้ทำให้คุณรวยนะคะ ยังจะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างประกอบกัน คนบนโลกใบนี้ต่างคนต่างก็แสวงหาสิ่งที่เรียกว่าเงิน การที่เราต่างแสวงหาเงิน เพื่อความรู้สึกว่าตัวเองและครอบครัวจะมีความมั่นคงได้นั้น บางคนก็ คิดว่ามันอาจจะเกินขอบเขตของตัวเองมากเกินไป เมื่อเกินขอบเขตที่ควรจะเป็น ความสุขก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปค่ะ โดยที่ตัวเองอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีวิธีการที่จะทำให้คุณรวยแบบยั่งยืน มีทั้งเงินด้วยและมีทั้งความสุขประกอบกันไปด้วย มันจะดีไหมคะ และถ้าคุณรู้เรื่องนี้ บางทีคุณอาจจะรวยไปนานแล้ว แต่ถึงคุณจะรู้ตอนนี้ก็ยังไม่สายแล้วค่ะ งั้นเรามาดูนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง วิธีการแรกค่ะ มองหาสิ่งที่ทำที่คุณจะสามารถทำมันได้ไปตลอดโดยที่คุณไม่เบื่อ ทำได้แบบสม่ำเสมอด้วยความถนัดของคุณเอง คนเราแต่ละคนมีความถนัดแล้วก็มีความชอบที่แตกต่างกันไป หากเราทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ ก็เปรียบกับเหมือนว่าเอาปลาไปปีนต้นไม้ หรือว่าเอาลิงไปว่ายน้ำ การทำแบบนี้มันจะทำให้เราไม่มีความสุข เพราะเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองจะทำมันได้ดี ถ้าเราอยากจะทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีความสุข เราก็ต้องมองหาว่าเราจะสามารถทำอะไรได้โดยตลอดชีวิต โดยที่เราไม่รู้สึกฝืนใจ หากเราเพียงทำเพื่อเงิน อาจจะต้องทนทุกข์ทรมานหน่อยในการที่จะต้องทำสิ่งนั้น มันอาจจะอึดอัดคับข้องใจ และมันก็จะไม่เป็นผลดีเอาเลยค่ะ การที่เราเป็นทุกข์ก็เท่ากับชีวิตของเราขาดทุนแล้วนะคะ ยังไงก็ตามบางสิ่ง สิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ใช่เป็นลักษณะของงาน อาจจะเกี่ยวข้องกับการวิถีชีวิต อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความชอบส่วนตัว เรารู้แน่ๆว่าวิถีชีวิตเราเป็นแบบไหน ให้เราพยายามเดินทางเข้าหาสิ่งสิ่งนั้น เพื่อที่จะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคาดการคาดหวังเอาไว้ วิธีการเหล่านี้แหละค่ะ ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ และเปลี่ยนสิ่งนั้นมาเป็นรายได้ มันจะมีความสุขทางใจมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการที่สอง คุณต้องตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ การตั้งเป้าหมายมันเปรียบเสมือนเข็มทิศที่จะพาชีวิตไปยังจุดหมายที่ตั้งเอาไว้ค่ะ แต่การตั้งเป้าหมายที่เกินความพอดี นอกจากจะไม่เป็นผลดี อาจจะทำให้ต้องทุกข์ใจเอาได้ง่ายๆ เพราะหากเราไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ตั้งไว้เกินเหตุเกินผลสูงลิบลิ่วเกินไป เมื่อเกิดอุปสรรคใหญ่ๆ คุณผ่านมันไปไม่ได้ แทนที่คุณจะได้รับความสุข กลับกลายจะเป็นความทุกข์ที่แสนสาหัส ทางที่ดีลองตั้งเป้าหมายที่จะเป็นไปได้ และต้องเป็นเป้าหมายที่สร้างสรรค์ เมื่อคุณสามารถทำจนบรรลุเป้าหมายนั้นได้ คุณก็ค่อยขยายเป้าหมายของคุณให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตั้งให้มันขยายเพิ่มมากขึ้น ถ้าแบบนี้คุณจะสามารถประสบความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็ขยับไปให้มันเป็นขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้ในที่สุดค่ะ วิธีการที่สาม ทำงานวันต่อวันโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องเครียด การทำงานแบบเร่งรัดให้ถึงเป้าหมายโดยเร็วมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์รู้ไหมคะ แต่หากคุณทำงานวันต่อวันไม่ต้องคิดอะไร คำว่าไม่คิดอะไรไม่ได้หมายความว่าทำแบบขอไปที ทำแบบให้เสร็จไปวันๆนะคะ งานที่คุณทำทุกอย่างคุณก็ทำทำมันด้วยความตั้งใจนั่นแหละ แต่คุณน่ะไม่ต้องไปเครียดกับเป้าหมายมากจนเกินไป เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเครียดกับงาน คุณจะทุกข์ใจ และเมื่อคุณทุกข์ใจคุณก็จะทำงานออกมาได้ไม่ดีค่ะ ดังนั้นพอคุณได้มีการวางแผนตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้ว คุณก็ต้องลงมือทำแบบวันต่อวัน พูดง่ายๆคือการทำแบบสม่ำเสมอ เพื่อสะสมไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสะสมเข้ามากพอ มันก็จะกลายเป็นผลงานที่ชิ้นใหญ่แล้วก็สำเร็จไปเองโดยอัตโนมัติ วิธีการที่สี่ค่ะ อย่าลืมวางแผนด้านการเงิน บางคนทำงานได้เงินมาก็ใช้ไปวันต่อวันไม่ได้มีการวางแผน สิ่งเหล่านี้บางคนทำจนเป็นนิสัย หลายๆเดือนเข้า หลายๆปีเข้า หรือ สิบ ปี ยี่สิบ ปี งานที่ทำทำมานาน แต่ปรากฏว่าไม่มีเงินเก็บสักที ดังนั้นนะคะ การทำงานที่ดี คุณควรจะมีการบริหารจัดการเงินที่ดีตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคุณจะต้องแบ่งเงินคุณออกมาเก็บด้วย เช่นทำงานหาเงินมาได้ก้อนหนึ่ง กำหนดไปเลยว่าเงินก้อนนี้คุณจะออมสัก สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณค่อยนำเงินนั้นไปใช้จ่าย ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณหาเงินมาได้ หนึ่งหมื่น บาท คุณอาจจะแบ่งเก็บกำหนดไปเลยค่ะว่าคุณจะเก็บ หนึ่งพัน บาทหรือ สองพัน บาทต่อเดือนไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ปีปีหนึ่งคุณอาจจะมีเงินหลายๆหมื่นก็ได้ ยิ่งถ้าเก็บไปเรื่อยๆ ภายในระยะเวลา สิบ ปี คุณอาจจะมีเงินแสนได้อย่างแน่นอน ลองทำให้มันเป็นนิสัยค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณมีเงินเก็บขึ้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวโดยอัตโนมัติ และนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เงินของคุณงอกเงย และคุณก็จะเกิดความมั่งคั่งได้เลยทีเดียว ปิดท้ายค่ะ วิธีการสุดท้าย คุณอย่าลืมที่จะปล่อยวางจากทุกสิ่ง บางทีการยึดมั่นกับอะไรมากจนเกินไป สิ่งที่เรายึดเอาไว้มันจะกัดกินเราในที่สุด เรายึดมั่นในสิ่งที่มันเป็นดราม่า เรายึดมั่นในสิ่งที่จะทำให้ตัวเราเจ็บ แบบนี้มันจะกัดกินใจเรา เพราะฉะนั้นทางที่ดีคุณควรที่จะปล่อยวาง อยู่กับปัจจุบันค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องราวในอดีตว่าเคยทำผิดพลาด เช่นวางแผนการเงินผิดพลาด วางแผนครอบครัวผิดพลาด เคยเสียคนที่รักไป เคยไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จด้านการงาน เคยทำธุรกิจแล้วล้มเหลว คุณคะ คุณแก้ไขอะไรมันไม่ได้แล้ว คุณย้อนเวลาไม่ได้ ไม่มีใครกลับไปแก้ไขอดีตที่เจ็บปวดได้ สิ่งที่คุณทำได้ ยอมรับมันไปเลยค่ะ โอเค คุณเคยทำผิด โอเค คุณเคยผิดพลาด โอเค ฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยทำเรื่องนี้ แล้วไงอะคะ ทำไปแล้วอะ ผิดไปแล้ว พลาดไปแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำปล่อยวางกับเรื่องนั้น นำมันมาเป็นบทเรียนว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความผิดพลาดนั้น แล้วคุณก็ทำปัจจุบันใหม่ ปัจจุบันของคุณคุณจะต้องเริ่มทำให้มันดี เพราะว่าคุณจะมีอนาคตที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่กับอนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับวันนี้ที่คุณทำ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เรากำหนดปัจจุบันของเราดี เราทำทุกวันนี้ให้มันดี อนาคตที่เกิดขึ้นมันย่อมดีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครูเก๋เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้เริ่มต้นทำในสิ่งที่มันน่าจะทำให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้า อาจจะวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เอาที่เราไหว เอาที่เราทำได้ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องแข่งขันกับคนอื่น แข่งกับตัวเราเองในเมื่อวาน ให้เราดีขึ้นกว่าตัวเราเองในเมื่อวาน นั่นคือที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบ แล้วก็กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันนะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไร พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะ สวัสดีค่ะ